กลับมาอยู่กันต่อฮะกับแทนและ Pop Cinema นะครับ สัปดาห์ที่แล้วภาพยนตร์แอคชั่นสุดยิ่งใหญ่ของไทยอย่างต้มยำกุ้ง สอง เพิ่งจะเข้าฉายแล้วก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้แทนก็เลยมีคลิปที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาพยนตร์พร้อมความประทับใจของคนดูมาฝากกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยในช่วง Now Showing ฮะ
หนังไทยแอคชั่นเนี่ยรับรองมัน
ผมเกรงตาม
Perfect อะค่ะ
ประทับใจมาก
ร้องโอ้โหหลายฉาก
มันจนไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วมันมาก
มันเหมาะในการที่แบบว่าเป็น ทรี ดี มากๆ
ผมสะบัดหน้าผู้ชายดีกระเด็นเลย
น็อตวิ่งมาพร้อมกับเสียง ที่หลบหลบด้วยอะไรเงี้ย
ว้าว
การที่เรามาสร้างภาคสองเนี่ยมันห่างจากภาคหนึ่งมาใช้เวลาประมาณ แปด ปีแล้วเนี่ยมันก็มีการสะสมไอเดียสะสมความคิดไว้ว่าผมเองแล้วก็ทีมงานทีมเดิมทั้งพันนาทั้งจาพนมจะต้องมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนก็ทำการบ้านของของของตัวเองกันทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำไปในต้มยำกุ้งภาคสองเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่มีการคิดมีการวางแผนมีการตอบสนองแฟนๆหนังของเราอ่ะให้ให้สมกับที่เขารอคอย ส่วนหนึ่งมาจากความชอบส่วนตัวด้วยที่ ผมเป็นคนชอบดูหนังสามมิติอยู่แล้ว แล้วก็ความที่เป็นหนังแอคชั่นด้วยแล้วนี่ผมว่า มันมันเหมาะสมมันเข้ากัน
ใหม่เข้ามาอีกก็คือแอคชั่นของไทยที่เป็นหนังสามมิติ มันแปลกกว่าหนังแอคชั่นทั่วไป คราวนี้มันเป็น real action ที่เป็น ทรี ดี ทุกช็อตอันตรายหมดเลย เราต้องตอบโจทย์ที่ว่าสามมิติด้วยการดีไซน์แอคชั่นให้เป็นสามมิติยังไง คนถึงจะน่าดู อย่างเช่นฉากมอไซค์ทะลุหลังคาขึ้นมาจาพนมหลบแล้วเกี่ยวขึ้นมากล้องต้องอยู่ top มอไซค์ลอยขึ้นมาจาพนมเงื้อศอกตีศอก
การถ่าย ทรี ดี เนี่ยมันมันไม่ใช่ง่ายๆ กว่าจะ set up ฉากกล้องอีกก็ต้องมาล็อกองศาอีกองค์ประกอบฉากจะต้องให้ได้องศาครับ องศาในความลึกของมิติ ถ้าพลาดนิดเดียวก็ ภาพเบลอไม่ได้ เราต้องพิถีพิถันแม้กระทั่งรายละเอียดของเม็ดฝุ่น รายละเอียดของเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้น มันต้อง set up มันต้องวาง action ออกไปปุ๊บ โอ้โหององศาไม่ได้ ผมก็ต้องกลับมาถ่ายใหม่ ซึ่งมันยากมาก ผมต้องบอกว่ามันยากมาก เพราะมันยากนี่แหละถึงต้องทำ
พอเป็นแอคชั่นแล้วปกติเราต้องใช้กล้องมากกว่าหนึ่งชุดตากล้องทั้งสองคนที่เราได้มาก็เคยเป็นผู้กำกับหนังโดยเฉพาะหนังแอคชั่นด้วยการเตรียมการสำหรับการถ่ายทำในระบบสามมิติสำหรับหนังเรื่องนี้เราจึงมั่นใจว่ามันจะผ่านมุมมองของคนที่เข้าใจ ในเรื่องของเฟรมของแอคชั่นได้อย่างดี
อยากบอกว่าหนังเรื่องต้มยำกุ้งเนี่ย เป็นหนังไทยอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมกล้าบอกว่าโลกทั้งโลกต้องตะลึงกับคิวแอคชั่นทั้งหมดตอนที่ผมถ่ายจริงผมก็ไปใส่แว่นดูจริงเหมือนกันเออมันก็เออมันก็ดูเป็นอีกแบบหนึ่งบางทีก็ผงะหงายหงายหน้ามันอยู่เหมือนกันบางที มันขาเตะผ่านหน้า ก็ตกใจเหมือนกันใช่
สวัสดีค่ะจีจ้ายานินค่ะสำหรับในภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งสอง ทรี ดี นะคะจ้าก็รับบทเป็นปิงปิงค่ะ บทบาทของปิงปิงในต้มยำกุ้งสอง ทรี ดี นี้มีความแตกต่างกับช็อกโกแลตในช็อกโกแลตเนี่ยเราเล่นไปตามอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเด็กอยากได้ของเด็กไม่ได้ดั่งใจ มันคือความเป็นเด็กค่อนข้างใสๆอยู่เยอะมาก ปิงปิงดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกๆและดูเหี้ยมแต่จริงๆคือเขาทำไปทุกอย่างคือมีเหตุผลว่าเขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่อใครอะไร ความสามารถในด้านการต่อสู้ในเรื่องนี้ก็คือจะเราจะไม่ได้เน้นมวยไทยอย่างเดียวละ คือจะเน้นความเป็นสากลมากขึ้น ก็คือจะเป็นการต่อสู้ได้ในหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็แอคชั่นที่ค่อนข้างยากฝากฝาแฝดตามล่าขามเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ทุกอย่างต้อง sync กัน ปิงปิงออกซื้อๆเข้าปิงปิงจับซื้อๆเหวี่ยงต้องซื้อๆต้องเตะทันทีแล้วขามต้องหลบคือมันไล่บี้กันเลย ต้มยำกุ้งสอง ทรี ดี ทำไมถึงได้เออถ่ายทำนานมันมีความละเอียดอ่อนหลายอย่างค่ะ เรื่องของการทำแอคชั่นก็ต้องมีการซ้อมเตรียมการซ้อมนาน ไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นที่เป็นการสู้คู่ คนนู้นสู้กับคนนี้ คนนี้สู้กับคนนั้นนะคะ มันจะมีการลิงก์กัน แล้วมันต้องมีการซ้อมกันเพื่อให้เข้าขากันมากขึ้นในการถ่ายทำและที่สำคัญเลยคือ เรื่องนี้เป็นแอคชั่น ทรี ดี เรื่องแรกของเมืองไทย
My name is R Z A. I play a character named L Z in the film. You know, I, I did a film uh, called The Man with the Iron Fist, and I'm a hero. But I want to also try to play some roles as a villain. Fierce as a lion, strong as an elephant. Sadly, after today, it'll disappear forever. The character I play in this film name is L Z, an arms dealer.
แอล ซี สวมบทโดยลิซ่าผมก็ถอด character มาจากลิซ่าตัวจริงเลยซึ่งตัวจริงเขาเป็นคนที่ชอบศิลปะการต่อสู้ โดยเฉพาะในบทบาทของ แอล ซี ที่ลิซ่าจะต้องสวมบทบาทมันแทบไม่ต้องไปไปบอกเลยว่าจะต้องเล่นอย่างไรมันออกมาเป็นธรรมชาติมากๆเลย
ลิซ่าเนี่ยเขามีเขามี martial art กับตัวเขาเยอะแล้วในการสไตล์ของฮิปฮอปในสไตล์ของแรปเปอร์ในการทับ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 ในการจังหวะของเขาเออมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราเรา get idea ว่าเออมันแปลกใหม่นะถ้าเกิดเรามาทำ step ของลีลาของจังหวะ ฮู้ฮ่า แล้วเขาออกหมัดเขาออกซ้ายออกลีลาออกขวาออกอะไรพวกนี้มันเป็นท่วงท่าที่มันเออมันแปลกใหม่ซึ่งไม่เคยเห็นในในหนังเนี่ยมาก่อน
I think that uh, Tony Jaa is actually, um, I mean, in my opinion, the best action star out right now. I'm a big fan of his work. <laughs> Well, Tony's tough, but he let me beat him up. <laughs> Or else I wouldn't be sitting here today.
อารมณ์เขาจะให้เกินร้อยอ่ะคือเขาอยากจะเล่นอ่ะมันก็เลยมันมันก็เลยทะลุทะลวงระห่ำดี
You've become a pain in my ass over your fucking little elephant. I want the people all around the world to come check out this film and see me fight Tony Jaa. That's right, the man with the iron fist fight the Muay Thai warrior. We'll see who's the number one fighter in the world, all right?
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กับทั้งหมดที่แทนเอามาฝากกันในช่วง Now Showing สัปดาห์นี้นะครับ ใครที่ยังไม่อุดหนุนภาพยนตร์ฝีมือคนไทยเรื่องนี้แล้วก็ห้ามพลาดกันนะครับ ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดต ดี วี ดี กันต่อใน Pop Cinema ครับ